คุณผู้ชมคะจะพาไปดูความยิ่งใหญ่ที่ไอคอนสยามเขาต้อนรับศักราชใหม่เข้าสู่ปีมังกรค่ะ ด้วยการจัดงานที่ชื่อว่า The Magic Dragon 2024 by Miguel Chevalier นะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกของการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะแบบ Immersive ซึ่งเป็นศิลปะดิจิทัลบนตัวของมังกร LED ขนาดใหญ่โดยศิลปินชาวฝรั่งเศสมิเกล ชาวาลีเย่ค่ะ
ไอคอนสยามร่วมฉลองในโอกาสครบรอบ 5 ปี และต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่ปี 2567 กับงาน The Magic Dragon 2024 by Miguel Chevalier ครั้งแรกของการแสดง Immersive Digital Art Sculpture ศิลปะดิจิทัลบนประติมากรรมมังกร LED ขนาดใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ มาเปิด The Magic Dragon ข้างหลังนี้ค่ะ
อา
สวยมาก ๆที่ไอคอนสยามนะคะ
อืม
มีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกรา
งานเป็นงานยังไงบ้าง
ก็ เป็นงานที่เปิดแบบเหมือนนิทรรศการศิลปะนะคะ ที่แบบว่าได้ชาวฝรั่งเศสมาแบบดีไซน์ให้อะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็ทุกคนมาดูกันเยอะๆนะคะ แบบว่าข้างในที่แบบจัดแต่งไฟอ่ะสวยมากๆค่ะเฉลิมฉลองปีมังกรปี
อืม
2024 ไปพร้อมๆกันค่ะเมื่อกี้เดินเข้าไปก็คือแบบไฟเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคือสวยมากค่ะ
อืม อืม อืม
งานจะมีตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 มกราคมนะคะ ยังไงก็เชิญชวนทุกคนเลยนะคะ มาเที่ยวงานนี้ที่ไอคอนสยามนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ อลังการตามที่ไอคอนสยามทำมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาร่วมเปิดประสบการณ์ระดับโลก พร้อมตื่นตาตื่นใจกับประติมากรรมแสงสีสุดตระการตา The Magic Dragon 2024 ความยาว 55 เมตร ในงาน The Magic Dragon 2024 by Miguel Chevalier งานดิจิทัลแบบ Interactive ครั้งแรกในโลก ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมนี้ ณ ริเวอร์พาร์คชั้น G ไอคอนสยามค่ะ